ผมวันนี้เราก็มาพบกับ All Star Series La Liga หรือ Spanish League ครับผม เป็นลีกของสเปนนะครับผม ก็ ถ้าชนะทั้งเจ็ดทั้งห้าแมตช์เราก็จะได้ เจ็ดดาวอายุ สิบเก้าไปเลยนะครับผม นี้ก็จะเป็น แผนเบื้องต้นนะครับผม จริงๆก็ แทบจะใช้แผนนี้เลยก็ยังได้นะครับผม แต่ว่าเราก็ยังสามารถเปลี่ยนได้นิดหน่อยนะครับ อย่างเช่น ถ้าอยากเป็นตัวสำรองเราก็จะมี บราโว หรือไม่ก็เนโต้นะครับผม ที่ เปลี่ยนได้นิดนึงนะครับ ถ้าสมมติว่าอยาก ถึงเข้าเข้าถึงขั้นจุดโทษแล้วเนี่ย เปลี่ยนโกมาเพิ่มความฟิตก็ดีนะครับผม หรือว่าตำแหน่งแบ็คนะครับ ตรงนี้จะเป็น อีเมอร์สันนะครับผม สามารถเปลี่ยนเป็น โอดิโอโซล่า แต่ก็ยังกากอยู่เนาะ หรืออาจจะเป็นอุมติตี้ครับ เพิ่มแบ็ค เอ้ย เพิ่มเซนเตอร์แบ็คไปอีกตัวนะครับ ก็ พลังก็จะค่อนข้างดีนะ ถ้าใส่อุมติตี้เข้าไปนะครับผม แต่ว่า อีกตัวหนึ่งที่ยังพอเป็นตัวสำรองได้นะครับ อันนี้คือ มาตินเบดเวตหรือ อาร์ เก้า ในตำนานนะครับ ตัวนี้เป็นเทพตัวใหม่ของบาร์เซโลนานะครับผม ซึ่งนอกจากเบดเวตเนี่ย เราก็จะมี มาคัสเดมเบเล่ แต่ก็ยังสู้เบดเวตไม่ได้นะครับ เนี่ย แต่ว่าเนโกวิลเลียมดีกว่า นี่ อ่า แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ที่จะพอมาได้ก็คือลาอูกาเซียนะครับ ลาอูกาเซียเนี่ย สามารถมาแทนเจ้าฟิลิกได้นะครับผม ก็จะเห็นว่า นับว่าโหดพอสมควรนะ นี่ แต่เรายังสามารถเล่นแผนอื่นได้อีกนิดหน่อยนะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าเรา ใช้ลาอูกาเซียแทนเนี่ย เราสามารถ หา กองหลัง อาจจะเป็นกองหลังที่เป็นแบ็คขวานะครับผม ซึ่งอาจจะใช้นาบาสหรือก็ คาบาเฮาก็ได้นะครับผม ตัวคาบาเฮาเนี่ย แทน เอเมอร์สันนะครับ พลังก็จะเพิ่มขึ้นอีกครับผม ซึ่งถ้าอยากให้ พลังเนี่ยมันเยอะกว่านี้นะครับ เราสามารถปรับซาอูนะ ซาอู และเนโกวิลเลียนนะครับผม เราก็จะได้ถึง เจ็ดเก้าห้า เลยนะครับผม ซี่ มันก็พลังตกนิดนึงแต่ว่า เดมเบเล่เนี่ยยังมีอีกตัวนึงครับที่เรายัง สามารถ สามารถปรับเปลี่ยนได้ถ้าเราไม่ชอบนะครับผม ก็คือตัว อันซูฟาติครับ อันซูฟาติก็จะดูเทพกว่า เทพกว่าเดมเบเล่นะ สามารถใส่เมสซี่เป็น ซี เอฟ แล้วได้เจ็ดเก้าห้าเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นอันซูฟาตินะ แต่ถ้าอยากได้แบบ บ้านๆนะเอาแบบ จะเป็นอย่างนี้นะ วิลเลียม เมสซี่หรือไม่ก็ เมสซี่ วิลเลียมนะแล้วก็ปรับซาอูลงมาอันนี้ก็คือแผนที่แบบ common สุดๆแล้วอืม หรือยังเปลี่ยนอีกนิดก็คือเนี่ยแบ็คขวายังเปลี่ยนได้อีกนิดหน่อย โอเค แบ็คขวาเนี่ย ยังได้ เคซุดนาบาสอีกตัวนะครับผม เคซุดนาบาสนะครับผม เคซุดนาบาสนะครับผม โอเคซุดนาบาสก็ยังได้อีกตัวนะ แบ็คขวาพลังแปดสิบเก้านะครับ หรือเราอาจจะใช้พวกเซนเตอร์แบ็กบางตัวนะครับผม เซนเตอร์แบ็กบางตัวที่มันยังหกดาวนะครับผม มันก็จะมีทั้งตัว เจเน่ เจเน่นี่ครับผมถ้าเป็นเซนเตอร์แบ็กนะ หรืออีกตัวนึงที่ยังพอได้ก็เป็น ตัว กุนเด้นะครับผม กุนเด้ที่ทุกคน แย่งชิงกันนะครับ ก็ น่าจะประมาณนี้ครับผม ครับผม เราก็ยังสามารถเปลี่ยนเอเมสันมานี่ ครับผม ก็ น่าจะ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเอา เอาคึกคึกคักคัก ก็ เข้ามาเฮาดีกว่า คาบาเฮา เนี่ย น่าจะประมาณนี้ครับผม ก็ขอให้ทุกคนได้เจ็ดดาวทุกคนนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม